สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel CHERRY HEAL ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดูดวงประจำเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสับไพ่แล้วก็เริ่มดูที่ไพ่ Oracle เป็นอันดับแรกค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปสับไพ่ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เรากลับมาแล้วค่ะ สับไพ่เรียบร้อยเนาะ จะเริ่มดูที่ไพ่ Oracle ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ Moonology นะคะ คือเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับพระจันทร์นะ เป็นข้างขึ้นข้างแรม แล้วก็เดือนดับอะไรพวกนี้นะ มันจะสื่อความหมายออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ใบแรกที่ขึ้นมาเนาะ ค่ะ เขาบอกว่า release your block ใบแรกนะ เดี๋ยวดูใบที่สอง ใบที่สองค่ะ เขาบอกว่า let your fear dissolve ใบที่สามค่ะ go deeper ชาวราศีพฤษภเนี่ย แม่หมอไม่มั่นใจนะว่าตอนนี้พวกคุณเนี่ย ปิดกั้นตัวเองจากอะไรหรือเปล่า หรือว่าสร้างกำแพงจากอะไรหรือเปล่า แต่ว่าในเดือนเมษายนเนี่ยไพ่บอกคุณแล้วว่า ลดกำแพงนั้นลงมานะ ลองเปิดใจแล้วก็ ให้ตัวเองออกมาจาก safe zone ของตัวเอง หรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้รู้สึกว่าเราได้ unlock ในจุดนั้นเนาะ แล้วเราจะพุ่งตรงไปจนถึงแบบ จุดที่เราคาดหวังได้เลยอะ ถ้าคุณสามารถปลดล็อกได้ นะ สิ่งที่อะไรมันปิดกั้นคุณอยู่อะ คือแม่หมอก็ไม่ชัวร์ไง คือไพ่เขาบอกมาอย่างนี้ว่า โอเค ถ้าคุณสามารถแบบว่าปลดล็อกจากตัวของตัวเองอะ จากตรงนั้นได้ จะดีมากๆ แล้วก็ปล่อยความกลัวของคุณอะ ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ อย่ากลัวไปก่อน อย่ากลัวว่ามันจะเป็นอย่างงู้น มันจะเป็นอย่างนี้ อย่ากลัวว่า เราทำแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ ลองทำดูก่อนค่ะ แล้วทุกอย่างอะ มันจะค่อยๆดีขึ้น คือไปทีละ step อะ ตอนนี้เหมือนพวกคุณแบบปิดกั้นจากบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คุณไม่สามารถไปได้สุดจริงๆอะ ไม่ว่าจะในเรื่องไหนก็ตามนะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ ทาโร่ค่ะ ว่าจะเป็นลง detail ในเรื่องไหนบ้างนะคะ ใบแรกที่ขึ้นมา Seven of Coins ค่ะ ใบที่สองเป็น King of Swords ใบที่สาม สามถ้วย ใบที่สี่ Seven of Wands ค่ะ เจ็ดไม้เท้า เดี๋ยวขอย้ายน้องตรงนี้มาตรงนี้ โอเค ใบที่ห้า เด็กถือไม้เท้าค่ะ ใบที่ 6 The Empress ค่ะ จักรพรรดินี ใบที่ 7 4ถ้วยค่ะ ใบที่ 5 เอ้ย ใบที่ 8 สิ 6 ไม้เท้า แต่รวมๆแล้ว energy ค่อนข้างดีนะเดี๋ยวไว้ 5 ถ้วยค่ะ แล้วก็ Nine of Coins อัศวินเหรียญเนาะ โอเค ถ้าคนสำหรับชาวราศีพฤษภ ใครที่คาดหวังงานใหม่หรือใครที่รอคอยโอกาสด้านการงานนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ คนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานราชการ อะไรเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะ ต้องยินดีกับพวกคุณก่อนในช่วงแบบต้นเดือนนะ เนี่ยแม่หมอให้เลยวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ไม่เกินนี้ พวกคุณจะได้รับข่าวดีนะ ได้รับการหยิบยื่นโอกาสจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะ หรือว่าเพื่อนร่วมงาน หรือใครก็ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เพื่อนร่วมงานได้ค่ะ ผู้ใหญ่ได้ หัวหน้าได้ แต่ว่าจะเป็นเนี่ยแหละค่ะ เขาจะคอยหยิบยื่นโอกาสเห็นความพยายามของเราที่เราทำมาตลอด เราทำงานเก่ง เราสู้งานนะ แล้วผลงาน performance เราก็ดีตลอด คุณจะได้รับโอกาสนั้นค่ะ แน่นอนนะ สำหรับชาวราศีพฤษภ จะมีคนคอยหยิบยื่นโอกาสทางด้านการงานให้ค่ะ ทำให้การเงินเราก็คอยดีไปด้วยงานกับเงินมาคู่กันนะพวกคุณ โอเคค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่ช่วง ต้นเดือนน่ะจะได้รับข่าวดีแล้ว แต่ว่าถ้าจะประกาศผลออกมาจริงๆจังๆว่า โอ้ย ยูได้เลื่อนตำแหน่งนะ ยูได้งานใหม่นะ ยูได้แบบ โปรโมทนะ ยูได้แบบ อู้เลื่อนขั้นอะไรเงี้ย พฤษภาค่ะ จะ ประกาศออกมาให้รับทราบโดยทั่วกัน แต่ว่า ข่าวคราวการได้รับโอกาสการโดนหยิบยื่นโอกาสให้เนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือนได้รับแน่นอน จะมีแว่วๆมาแล้วแหละ โอเคสำหรับเรื่องการงานไม่ห่วงเลิศมาก เลิศมาก นะสำหรับเรื่องการงานคุณทำดีมาตลอดแล้ว ผลการที่คุณทำดีนั้นน่ะ มันก็จะตอบแทนคุณเองนะ สำหรับเรื่องการเงินใช่ไหมคะเดี๋ยวดูเรื่องการเงิน รวมๆก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ เดือนนี้เหมือนคุณจัดการการเงินได้ค่อนข้างดี ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่หวือหวาเท่าไหร่ค่ะ ไม่ได้ใช้เงินเยอะ แล้วก็ ไม่ได้ใช้ จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรมากมาย คุณรู้สึกว่าคุณจัดการชีวิตทางด้านการเงินได้ค่อนข้างดีแล้วเนาะ สำหรับเรื่องความรักใช่ไหมคะ เรื่องความรักสำหรับชาวราศีพฤษภ เรื่องความรักก็ เอาคนโสดก่อนสำหรับคนโสดที่ รู้สึกว่าเพิ่งตกลงปรงใจได้ว่าจะพัฒนาสัมพันธ์กับคนคนนี้ คือบางทีก่อนหน้านี้คนอาจจะคุยมาบ้างแล้วแหละ แต่ว่าเดือนนี้เพิ่งมาจริงจังกับคนนี้ อาจจะตัดช้อยอื่น อาจจะตัดคนอื่นออกไปได้ แล้วเหลืออยู่แบบคนหรือ2คนอย่างเงี้ย คุณจะเริ่มเห็นเค้าโครงแล้วแหละว่า ฉันควรจะไปต่อคนไหน แล้วคนไหนที่มันแมทช์กับฉันได้จริงๆ คนไหนที่แบบว่าไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงาน หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปอ่ะ มันไปกับเราได้ แล้วเขา support เรา เรา support เขาได้ คุณจะได้คำตอบในเดือนนี้นะสำหรับคนโสด แล้วถ้าถามว่า มันได้คำตอบจนแบบเรามั่นใจ make sure แล้วว่าคนนี้จริงๆอ่ะ ก็มีเกณฑ์กันได้คบกันเกิดขึ้นเลยค่ะในเดือนนี้ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบต้นเดือนกลางเดือนนั่นนู่นอาจจะปลายเดือนพฤษภาอย่างเงี้ยค่ะ ปลายเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภา เดี๋ยวเข้าใจผิดเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสด แต่ถ้าสำหรับคนที่มีคู่แล้วใช่ไหมคะ รวมๆมาค่ะ ความสัมพันธ์ก็ดีนะสำหรับ คนมีคู่ชาวราศีพฤษภ แต่ว่าบางที มันอาจจะมีปัญหาที่ถาโถมเข้ามาบ้าง แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะ มันก็เป็นเรื่องเดิมๆที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนี่แหละ แต่พวกคุณน่ะชอบไปโฟกัสมันไง อะไรที่มันทำเรารู้สึกว่าเราเสียใจเราร้องไห้ ก็คิดอยู่นั่นแหละ ทำไมไม่คิดอะไรที่มันมีความสุขบ้างล่ะ ถามจริง อะไรที่มันผ่านไปแล้ว อะไรที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันทำให้เราเสียใจ เราอย่าไปโฟกัสเลยค่ะ เราไปโฟกัสอะไรที่มันมีความสุขดีกว่า คนมีคู่แล้วอะ แต่เอาจริงๆ คนมีคู่ มันมีเปอร์เซ็นต์การที่แบบมีคนเข้ามาจีบนะ แต่ว่าเราไม่ได้โฟกัสเขาขนาดนั้น ทั้งเขาและแฟน ทั้งเราและแฟนเรา นะ มีเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะมีคนเข้ามาหยอด มีคนเข้ามา มาเตาะอะไรเงี้ยได้ แต่ว่า เราก็ไม่ได้สนใจอ่ะ ทั้งเราและแฟนเราก็ไม่ได้สนใจ บางที keep friend หรือเปล่ากับคนนั้น ก็เลยไม่รู้ตัวเนาะ เอาเป็นว่าสำหรับคนมีคู่อ่ะ อย่าไปโฟกัสอะไรที่มาทำให้เราเสียใจมากละกันเนาะ อะไรที่มันมีความสุข อะไรที่มัน happy อยู่แล้วอะ หันกลับไปมองมันนิดนึงค่ะ ชีวิตก็จะดีขึ้นเยอะๆเลยเนาะ ไปแล้วเนาะ การเงิน การงานความรัก รวบสั้นมาก ช่วงต้นเดือนนะ จะได้ข่าวคราวเรื่อง การงานที่ดีขึ้นเนี่ยแหละ ได้รับโอกาส แล้วก็เราก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ performance เราก็จะค่อยๆดีขึ้นสำหรับเรื่องการงาน แล้วก็จะได้รับข่าวดีในช่วงแบบต้นเดือนพฤษภาเลยนะสำหรับเรื่องการงาน เรื่องการเงินไม่มีปัญหาค่ะ คุณจัดการได้ค่อนข้างดี ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็รับมือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ค่อนข้างดีค่ะสำหรับเรื่องการเงิน เรื่องความรักคนโสดอาจจะได้ตกลงปรงใจกับคนที่คุยๆอยู่เนี่ยแหละ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปให้มันก้าวหน้ามากขึ้นนะ แล้วก็จะรู้เลยว่าเราจะคบกับคนคนนี้ได้จริงๆไหมในช่วงแบบต้นเดือนพฤษภาคมเนาะสำหรับคนมีคู่อย่าไปโฟกัสสิ่งอะไรที่มันมากระทบจิตใจของเรามากๆแล้วกันค่ะ แบบว่าเรื่องนี้มันเคยทำให้เราเสียใจ เรื่องนี้มันเคยทำเขาเคยทำแบบนี้แล้วเราเสียใจมากๆ เขาเคยทำไงคะอย่าไปโฟกัสมันมากเนาะแล้วก็ อะไรที่ทำให้เรามีความสุขเราหันไปโฟกัสตรงนั้นดีกว่านะ โอเคค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภก็จะประมาณนี้ค่ะ